โอ้ย สวัสดีพี่น้อง หอบปันหมาเซา โอ้ย ไปเอาฮอร์โมนว่ามันสิได้ฆ่ากัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง <laughs> เกือบตาย ฮอร์โมนมื้อนั้นไปหาหมอแล้วมันหมด เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังไปเอาจากคลินิกจั่งใด โอ้ จากร้านขายยา หอบของขึ้นมาก่อน โอ้ย เมื่อยเด้ เกิดเป็นแม่ย่น้อยนี่คือเมื่อยแท้ เกือบมันฆ่ากัน <laughs> ไปเอาอันนั่นก็ได้ ไปเอาอัน โอ้ย สมองข่อยเป็นหยัง เนี่ย ไปเอาฮอร์โมนมานี่ แต่มันฆ่ากัน พี่น้องก็เบิ่งคลิปติดต่อกันไปเรื่อยๆโลด จะลงให้เบิ่งดอก แต่ก่อนนี่ฮอร์โมนแม่น้อยกิน 1 มิลลิกรัมนะคะ 1 มิลลิกรัม บาดทีนี้รอบนี้นะ ไปหาหมอว่าเจ้าของฮ้อนออกฮ้อนหลาย เหงื่อแตกเหงื่อหยังนั่นล่ะ มานี่ หมอเพิ่นเขียนใบสั่งมาน่ะสองอย่าง ยาเดียวกัน คำสั่งหนึ่งหั้นน่ะ ให้ 1 มิลลิกรัม กับคำสั่งที่สองให้ 2 มิลลิกรัม ในเวลาเดียวกัน เฉพาะฮอร์โมน ก็เลยถืกสองถืกสามไป พี่น้องเอ้ย ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลแล้ว ร้านขายยาอยู่โรงพยาบาล ได้แต่ยาซุมนี้มา แม่นบ่ล่ะมื้อนั้น ยาตัวนี้ขาด บัดนี้โรงพยาบาลสั่งให้นะ พู้นสิมาวันที่ 7 กุมภา มันอยู่บ่ได้บัดนี้ ว่าสิรอฮอด 7 กุมภา มันรอบ่ไหวพี่น้อง ออกฮ้อนวูบๆ วาบๆ คือไฟลวก อยู่บ่ได้ ปวดหัววืบๆ ก็เลยเว้าสู่เพิ่น พ่อใหญ่ฟัง บ่ได้ดอก ฉันขาดยาบ่ได้ ว่าซั่น บาดนี้ก็เลยไปร้านขายยาอยู่กลางเมือง ไม่มี ถ้าเธอจะเอา เธอต้องกลับมาบอกฉัน ฉันจะสั่งให้ ว่าซั่น โอ้ย คันซั่นเธอเบิ่งให้ฉันแหน่ ในซานวิเกนน่ะ อีกหม่องหนึ่งมันมีบ่ เขาก็เลยเบิ่งในคอมพิวเตอร์ให้ เขาเลยบอกว่าอยู่ในห้างใจกลางหม่องช้อปปิ้งมันมี ก็เลยให้พ่อใหญ่พาไปเอา โอ้ย พี่น้อง ข้อยบ่อยากเว้า ข้อยเมื่อย ข้อยเมื่อยหลาย คุยเกี่ยวกับโทรศัพท์เขา เอ้า จั่งแม่นมื้อนี้งานหลาย ได้มาแล้วค่ะ วันนี้กินอย่างละเม็ดค่ะ กล่องหนึ่งนะคะ แต่ก่อนแม่น้อยจ่ายค่ายาตัวนี้นะคะ กล่องละ 280 กว่าโครน แต่ว่าได้แค่ 1 มิลลิกรัม อันนี้ 2 มิลลิกรัม แต่กล่องหนึ่งมีสามแผงเท่ากันค่ะ กล่องหนึ่งก็สิได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 28 เม็ดนะคะ 28 เม็ดต่อแผงก็เกือบเดือนเนาะ มันก็สิคล้ายๆ ยาคุมแม่นบ่ล่ะ นี่แหละค่ะ แม่น้อยบ่กินบ่ได้นะคะ ฮอร์โมน แม่นอยู่หลายคนเพิ่นว่ากินหลายมันก็บ่ได้ซ่อยฮอร์โมน แต่ว่าสำหรับแม่น้อยนี่ถ้าขาดฮอร์โมนคือว่ามันคือจั่งไฟลวกนะคะ บาดนี้ก็ได้มาแล้ว สำหรับยา สำหรับฮอร์โมน ผักเคล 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 ผักเคลนี่ก็ซื้อมาแล้วค่ะ ก็มันก็ตรงกับคะน้าเนาะ คะน้าใบหยัก คะน้าอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ซื้อมาแล้ว ไปซื้อเส้น อันนี้บ่แม่นเส้นบุกแม่นบ่ อันนี้น่าจะเป็นเส้นสาหร่ายค่ะ เส้นสาหร่ายเส้นบุกบ่น่าจะบ่มีแม่น้อยหาแล้ว สาหร่ายก็ใส่ได้แทนคือกันเดี๋ยวแม่น้อยสิไปเบิ่งแม่น้อยไปสตอกโฮล์มมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เดี๋ยวแม่น้อยสิไปเบิ่งนะคะ ว่าเส้นบุกในร้านจีนมีบ่นะคะ ในสตอกโฮล์มมันร้านใหญ่มันเป็นเมืองใหญ่มันมีหลายร้านเดี๋ยวแม่น้อยสิย่างเบิ่งคันมีแม่น้อยก็สิซื้อกลับมาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ น้ำแอปเปิ้ล ที่กรองนะคะเขาเอิ้นหยังน้ำแอปเปิ้ลแม่น้อยก็อ่านบ่ถูกเอิ้นบ่ถูก น้ำแอปเปิ้ลผสมผักเขียว บ่มีน้ำตาล เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าแม่น้อยเฮ็ดเมนูอะไรกินกันนะจ๊ะ